ติดตาม 365 BREAKING NEWS ในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติให้โยกย้ายนายกิติพงศ์กิติยารักษ์ปลัดกระทรวงยุติธรรมไปเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และให้โยกย้ายนายธงทองจันทรางสุปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมาเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมแทน พร้อมแต่งตั้งให้พลโทภราดรพัฒนถาบุตรเป็นปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งนี้นายชัยเกษมนิติสิริรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่านายกิติพงศ์ได้แจ้งความจำนงมาเป็นความสมัครใจที่จะโยกย้ายไปเป็นตำแหน่งผู้บริหารซึ่งเทียบเท่ากับตำแหน่งปลัดกระทรวง โรงพยาบาลแม่ลาวในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวตั้งแต่เมื่อวานนี้ทำให้ต้องมีการอพยพผู้ป่วยตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อที่จะมาใช้พื้นที่ด้านนอกติดตามได้จากรายงานจากคุณวีรยุทธ์วิริยะสัจจิตค่ะ
ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลแม่ลาวอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวขนาด 6.3 ริกเตอร์ตรงจุดนี้อยู่ห่างจากสนามบินแม่ฟ้าหลวงประมาณ 30 กิโลเมตรนะครับซึ่ง ในตัวอาคารของโรงพยาบาลได้มีความเสียหายอย่างมากนะครับทำให้ แพทย์ได้อพยพผู้ป่วย มาอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงครับ
ปกติวันนี้เป็นวันทำการปกติเนี่ยนะฮะก็คนจะมีคนให้มารับยานะครับและคนไข้ที่ยังไม่ฉุกเฉินเราก็ขอความร่วมมือไปทางผู้ใหญ่บ้านว่า อาจจะยังไม่มานะครับตรงนี้เราจะรับแต่คนไข้ที่ฉุกเฉิน รุนแรงก่อนนะครับ เราจะทำงานเต็มที่นะครับเพราะว่าในเชียงรายก็ยุ่งกันเหมือนกัน ในคนไข้ที่เกินมือเราหรือว่า ต้องการการเอ็กซเรย์หรือว่าการบาดเจ็บเยอะเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตเราก็จะส่งไปรักษาต่อที่เชียงราย ครับ
ตอนนี้โรงพยาบาลขาดแคลนอะไรไหมฮะที่จะต้องช่วยเหลือผู้ป่วย
ตอนนี้อุปกรณ์การแพทย์ไม่ขาดแคลนฮะเรารักษาของทุกชิ้นปลอดภัยทุกชิ้นนะฮะปัญหาจะมีเดียวคือเราไม่สามารถเข้าไปใช้บริการข้างในได้
ทุกหน่วยงานก็ต่างระดมสรรพกำลังในการช่วยเหลือโดยเฉพาะที่โรงพยาบาลแม่ลาวแห่งนี้นะครับที่ได้อพยพผู้ป่วยออกมาทั้งหมดแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับเป็นแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 79 ปีนะครับหรือตั้งแต่ปี 2479 นะครับซึ่งตรงจุดนี้เอง ทางเจ้าหน้าที่ก็ กำลังช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับด้านนายพิพัฒน์ถ่ายภาพวีรยุทธ์วิริยะสัจจิต 365 Post News รายงานครับ
ขณะที่ข้อมูลจากสำนักสำรวจธรณีวิทยาแห่งชาติสหรัฐอเมริกานั้นได้ระบุนะคะว่าเมื่อเวลาประมาณ 5:18 น.หรือว่า 3:18 น.ตามเวลาในประเทศไทย เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.0 ในทะเลใกล้เมืองอิโตะ จังหวัดวาคายามะ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของญี่ปุ่น จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่ความลึก 155 กิโลเมตร ห่างจากกรุงโตเกียว 98 กิโลเมตร แต่ไม่มีคลื่นสึนามิเกิดขึ้นผลจากแผ่นดินไหวนั้นทำให้อาคารสูงในกรุงโตเกียวสั่นสะเทือน แต่ไม่มีรายงานความเสียหายหรือผู้ได้รับบาดเจ็บ และไม่พบสัญญาณความผิดปกติใดๆ กับเตาปฏิกรณ์ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิ ซึ่งเคยเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวมาแล้วค่ะ ติดตามข่าวได้อีกครั้งนะคะในช่วงเวลา 15 นาฬิกาใน 365 BREAKING NEWS ค่ะ